วิธีจัดหมวดหมู่ในการแชทไลน์นะคะทำง่ายๆได้แบบนี้ค่ะ มีใครเจอปัญหาแบบอ้อบ้างคะ เวลาที่จะคุยในไลน์นะคะ พอกดเข้าไปอีกทีค่ะ ก็คือหาเพื่อนไม่เจอเนื่องจากว่านะคะ ข้อความในแชทนั้นเยอะจนล้นนะคะ เพราะทุกหมวดหมู่เนี่ยปนกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้ค่ะอ้อมีวิธีการแยกหมวดหมู่นะคะ ในการแชทในการคุยไลน์เช่นเพื่อนก็คืออยู่ในหมวดหมู่ของเพื่อนไลน์กลุ่มก็คืออยู่ในหมวดหมู่ของไลน์กลุ่มบัญชีทางการก็คืออยู่ในหมวดหมู่ของบัญชีทางการ แบบนี้จะทำให้เราสะดวกในการที่จะคุยไลน์สะดวกในการที่จะหานะคะ ชื่อเพื่อนที่เราอยากจะคุยด้วย ส่วนวิธีการนั้นเป็นยังไงตามอ้อไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เข้ามาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เลยนะคะ ไปตรงที่หน้าหลักค่ะ เลือกที่ตั้งค่าข้างบนมุมขวากดลงมาเลยค่ะ และหา คำว่า Line Labs นี่ค่ะ ตรงแชทโฟลเดอร์เห็นไหมคะว่าจะปิดไว้ให้เราปัดขวาไปเพื่อเปิดให้เป็นสีเขียวนะคะ หลังจากที่เรากดเปิดตรงนั้นแล้วนะคะ เข้าไปที่ช่องแชทสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตรงข้างบนเห็นไหมคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ จะเป็นหมวดหมู่ของเพื่อน กลุ่มบัญชีทางการ Open Chat ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะแชทกับใคร เราก็สามารถเลือกข้างบนได้เลยนะคะ ถ้าเป็นหมวดหมู่ของเพื่อน เราก็กดไปที่เพื่อน เขาก็จะแสดงเพื่อนของเราที่เราต้องการจะคุยด้วย ทีนี้เราก็จะสะดวกสบายนะคะ แล้วก็จะไม่ปนกันเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นวิธีการนะคะ ค้นหาเพื่อน แชทในไลน์แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นภายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ